คนมุงเต็มหน้าร้านเลยเนี่ย
น้ากามิน
Hey
Yeah.
เออ
Why? You what? Why don't eating?
Because you สวย
โธ่กับข้าวว่าอร่อยแต่เธอเนี่ยแซ่บ
อ่ามุกมุกนี้เราผ่านไปนะเหมือนลมพัดผ่านไป อ่ะหลายคนไม่เคยเห็น
อะไรคะอันนี้ค่ะจะเสริม
นาสุ ตากล้องเราสวยป่ะแม่
สวยมากค่ะ
อ่า ตากล้องเราชื่อกามิน
Lovely, lovely family.
น้องกามิน
<laughs> Lovely mom, lovely family.
อ่าแม่บอกหน่อยว่าอาหารอะไรอร่อยบ้างที่นี่
ที่นี่ใช่ไหมอาหาร
แม่เพิ่มเพิ่มเสียงหน่อย
อาหารที่นี่อร่อยทุกๆอย่างค่ะ ดูนะน้ำซุปเป็นธรรมชาติมากๆเลย
อืม
แล้ว